อันนี้กล้วยสุก อันนี้เราจะให้อ้นไงนะ เมื่อเช้าให้ข้าวกับสมอาหารหมูไปแล้ว อันนี้เที่ยงกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย อันนี้เราก็เสริม กินข้าวหมดเราก็เสริมได้ แต่วันนี้พี่ยุ่งๆ ก็เลยให้ช้า ช้าหน่อย ตอนช่วง 5 โมงเที่ยงบ่ายอะไรเงี้ย พี่ก็จะเสริมเนี่ย มีกล้วยเราก็ให้กล้วยสุกอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยหามๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีกล้วยก็ให้อ้อย ให้ข้าวโพดอะไรอย่างนั้นนะคะ เสริมนิดๆ หน่อยๆ อย่างกล้วยเนี่ย อย่างตัวท้องอ่ะ อ้นท้องอ่ะ ให้กินดีนะคะ ลูกเขาจะสมบูรณ์ดีนะ แล้วก็เวลาออกเนี่ย เวลาออกลูกเนี่ย ให้แม่เขากินกล้วย น้ำนมจะดี คือกินแล้วดีอ่ะ แล้วก็ฝึกตอนเล็กๆ ก็ฝึกให้กินกล้วยอ่ะ ลูกจะอ้วนไง อ้วนสมบูรณ์ เราฝึกให้เขากิน อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะแกะ แต่พี่ไม่ได้ให้หมดนะ ให้แค่ตัวละครึ่งลูก ครึ่งลูกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไอ้ตัวไหนมันผอมมากๆ พี่ก็จะให้ลูกหนึ่ง ถ้าให้ตัวละลูกละลูกนั่นๆ บางทีมันจะอ้วน เดี๋ยวมันจะอ้วนเกิน อันนี้เดี๋ยวพี่แกะให้ตัวละครึ่งลูก ไอ้ตัวไหนผอมก็ให้ลูกหนึ่ง ถ้าตัวเล็กๆ ก็ อย่างลูกเดือนครึ่งเนี้ย พี่ก็จะหั่นสี่ ลูกหนึ่งหั่นสี่ แบ่งสี่นะ ให้เขา